สวัสดีครับพ่อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับมา มามื้อนี้มา กินซุปหน่อไม้ครับผมซุป ซุปหน่อไม้ ยามดึกนะครับ ถึงกลับมาจากเลิกงานนะครับก็เลยมีซุปหน่อไม้นะครับเนาะ แซ่บๆนะครับแซ่บๆนำกันครับดึกๆกับข้าวเหนียว อ่ะพี่น้องมันดึกหรอข้าวกิน คำนี้ จัดไปเต็มๆครับเต็มๆคำ เหลือจากมาดึกๆ มีออกคนนี้ไปให้เฮ็ดไว้ท่า แซ่บนำกันครับ ใบขิง ใบไผ่ใบไผ่ เนื้อไข่ใบไผ่ กินอยู่หลังครัวครับแคบเนี่ยเด้อสี่หกหกจักหน่อย แต่บ่น้อยละหลายเติบครับ วิวข้างหลังดีขนาดครับนั่ง ครับผม หวานดีผักอย่างน้อย คล้ายๆผักสลัดแต่มันบางมันแก้วสลัดแก้วอ่ะ อืม จัดไปครับคำเนี่ย เต็มเต็มคำ ลูกโดดจังหน่อย อืม เนี่ยฮะ เห็นมั้ยเนาะนะครับไป อืม อืม เฮ้ยดีขนาด ลูกโดดจังหน่อย จัดอีกโดดที่สอง ตอนนี้ก็ประมาณถึงสี่ทุ่มแล้วสี่ทุ่มแล้วมั้ง เข้าดึก ชีวิตในเมืองกรุงนะครับกลับดึกก็ต้อง กินประทังชีวิต นะฮะ จานอีกเป่งๆเราเนี่ย ใบขิงเนี่ยมันเป็นยาระบายนะครับ กินท้องโล่งดี มันเป็นขับลม กินกับซุปหน่อไม้แซ่บครับ อ่ะ เพื่อพี่เพื่อน้องครับเนี่ย จัดจุกๆนะ โอเคครับ อ่า เรียบร้อยครับ <coughs> อิ่มเป่งเป่งพอดีครับ อ่ะ ยังไม่ให้ไม่ออกกินนำแน่ อ่ะ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเด้อ ถ้าเบิ่งแล้ว ถืกอกถืกใจกันเลยก็ฝากไปแรงใจนะครับเนาะ ฝากกด ไลค์กดแชร์ ให้ช่องหนุ่มนาพู Channel นำเด้อครับเด้อ ในช่อง Facebook Fanpage ก็ช่องหนุ่มนาพู Channel คือกันนะครับเนาะ ฝากพี่ฝากน้องด้วยครับเด้อ ครับ มื้อนี้ขอ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณ